มาครับ อยู่บ้านมันฮ้อนเดี๋ยวสงกรานต์ไรดอกพี่ครับ ลงหวยลงห้องไหมครับพี่น้อง หารอตีปลาครับ วันนี้ก็ เขียนโม่ครับนี่เขียนโม่มารอตีปลาโดครับ น้ำหวยน้ำหองแถวบ้านนี่นะครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ มีปลาโดเขาว่าแถวนี้ มันกัดปลาชาวบ้านตายหลายครับปลาแถวนี้ ผมก็มาลองลุ้นเบิ่งครับ มาแล้วครับพี่น้อง เพื่อนน้อยเหาะครับ หลายคน ได้แล้วบ่อ้า ซ้อนขึ้นไปแล้วบ่
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ <laughs> อืม วานแหอยู่สาอยู่เอาเหมือนเอาดังไปกัด อายุหน้าครับสาใหญ่มันใหญ่แห้งเลยเอาดังกัดเอาเมียนสาตัวสื่อใหม่
ถิ่มอยู่ปลายาง บริสุทธิ์
อ๋อ ไปครับมันมันครับมันมัน <laughs> หารอน หารอตีประสูตรนั่นมันนี่นะตีประดู ไปเฮา ไม้ <coughs> อดีไม้ปากคลองไรครับ ทำเลสวยๆเลยครับ หนองไส้เป็น ตีปลากระสูบ ไม้งามแห้งครับ ไม้ตีปลากระสูบเป็น มาสุดเทือบอดหลายๆครับ อันนี้ให้ใส่เป็น ใบเหลื่อมนะครับ มาลุ้นมั้งครับว่าใบเหลื่อมมันสิกัดบ่ครับปลากระสูบ มาเบิ่งครับหน้าบัน เขาไม้ประดูแล้วครับ พี่ครับ ไม้งามงามครับไม้ประดู ปากคลองไรครับมองนี้เป็นไม้ปากคลองไร มาสองรอบแล้วครับ มีแต่กัดกับกัดวัดมันได้จักเถื่ออยู่ครับ ไม้นี่ มาลุ้นมั้งครับ อะไรวะ ของแท้เด้อไม้นี่ งามคัก มันสิเป็นเวิ้งเวิ้งเวิ้งข้างในผมก็แม่นนะครับนั่นนะครับ โอ้ข้างใน ไม้เด็ดเลย มองนี้กัน มันเป็นปากเป็นปากคลองครับ มาลุ้นไปนำกันครับ เดี๋ยวว่ามื้อนี้เขาใส่ยักเตียงครับเดี๋ยวที่ผลงานให้พี่น้องได้ชมบ่ ตอนนี้เขาก็ได้เวลากลับแล้วครับค่ำแล้ว ปรากฏว่าปลาโดนั่น บ่กัดจักตูเลยครับพี่น้องค่ำไปซื้อ ต่อไปเขาก็สิไปหาเลาะ ยามเสือนอนกินครับ ใส่ไว้หลายมือครับเสือนอนกิน ตอนขี่เรือลงมานี่เห็นลันหลายหลังอยู่ครับ จันนะครับเนาะเสือนอนกิน ยามสุเทือกับบ่เคยพลาดนะครับ มาครับมาลุ้นกันครับ นี่ นี่ครับมาเนี่ยก็ลั่นเลยครับหลังนี่ ลุ้นกันครับ สิถึกบ่ แต่เก่าว่าบ่ผาดแล้วแต่เก่าว่า อื้อ มีเสียงเว้ย
เหี่ยว
บ่มีบ่
อืม
โอ้ยลั่นตัวว่ะ เอาลงลึกๆเลยใส่ลงลึกเลย คือลั่นว่าลั่นบ่ถือว่ะ
มองมันมองมัน
กอมินบ่เรื่อยๆเขาขี่แห้งมัน ไปเฮา หลังต่อไป ไม้งามๆครับ
หลังเรียนหลัง
นี่ครับมีแต่เหอะไม่มีปลากันครับพี่น้อง หลังนี้ก็ลั่นลงอีกแล้วครับ มาลุ้นเบิ่งกันอีกครับ บ่ถือจักตัวดีบ่เดียวนี่ บ่อึดกินหรอกครับคันเฮาบ่ขาด หาไสก็เป็นตาได้อยู่คือว่า คันมันหมาน
ดู
อื้อ ถือกล้ายังตัวนี้ มีลุ้นครับพี่น้องโจกแล้วว่าซั่น ไอ้ตัวใหญ่บ่ โอ้ดำปื้อๆเลย
เตรียมแหลก
เตรียมเรียกนะครับนี่ บ่เหี่ยวแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเตรียมเรียกมาแล้วครับ นะยามไปเลยครับ หลังนั้นลั่นบ่ถือหลังนี่ลั่นถือครับ หลังนี่ลั่นอีกแล้วครับพี่น้อง เลี้ยง ลั่นสามหลังซ้อนกันเลยครับ มามาลุ้นเบิ่งครับบัดนี้ เสือนอนกินเฮา ทำงานแล้ว มายามกับน้องไส้ เป็นไง จริงบ่
ลูกมัน
อือ ลูกมันบ่ซั่น เออลูกก็เอา พอได้ปน อย่างน้อยเฮาก็บ่เหี่ยวนะครับ โอ้ยปลาคอ
ใส่ปอก
บ่มันใส่ปอกรุ่นนี้ใส่เกลือ เฮ็ดปลาเค็มรุ่นนี้ ไป นี่ละเออเปลี่ยนออกจากเรือซะเนาะ โอ้เกือบเกือบออกได้
ออกดอกมันกำลังโผล่
ไปยามต่อไปเอา
กลางคนกำลัง
ใช่
งานที่สาม
โอ้พี่น้อง ดู หลังขุนลั่นอีกแล้วครับ อยู่หาดดินทรายครับ โอ้ลั่นสี่หลังซ้อนครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งครับหลังนี้ ถือกี่ดอกกันคนบ่เฮ็ด แต่คนเฮ็ดมันคันสิบ่ถือ เอ้ย มามาลุ้นเบิ่งครับ ไป ลุกเบิ่งเป็นไงฮะ
เหี่ยว
อืม บ่มีเลยบ่ มาแล้วบ่มีเสียง กันบ่มีเสียงมีซีดีมันบ่ถือหลดตัว เนี่ยแต่มันกลึกกลึกกลึกเลยมันจังถือ โอ้ยห่างเอียงเลย
อุ้ยดับ
โอ้หลังนี่ขวมเลยครับพี่น้อง นี่
เฮ้ยเขาเห็นลังในใส่ผม
หลังนี่ขวมปางงางนี่ครับนี่ ถือกยังบ่นี่ไผบ่เฮ็ดนี่ ขวมเลยคนเฮ็ดล่ะนี่จะวันบ่ถือจันนี่ ผมว่าคนกวนครับพี่น้องพี่ห้อย พี่มีหอดห้อยหมาโอ้ยหมาเฮ็ดจันพี่
ไม่มา
มุนอุ้ยปุยอยู่มีแต่ห้อยมัน
โอ้ย
ไปห่างไว้ ไปยามไปเลยฮะซ้ำคำ คำเลยก็เมื่อตัวอันบ่ได้ อย่าง อย่างน้อยเฮาก็บ่เหี่ยวนะครับล้างนี่ ห้องก็ต้องมาแล้วจักตัวสองตัวหรือเปล่า
ยงตัว
เอ้ยบ่เหี่ยวแล้วมื้อนี้
นี่วะเสียง
เย้ล้างอีกล้างอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ด้านอีกแล้วครับ มาลุ้นกันครับ ถ้าคนบ่เฮ็ดนี่มันบ่ลั่นซื่อๆเลยครับจันนี่ถ้าคนบ่เฮ็ดมันก็ลั่นไหนก็ถือโลดเด้ เสือนอนกินเฮานี่
บางคนก็มา
โอ้ต้องไม่แนวเฮ็ดหรอจังลั่นบ่ถือ บ่คนก็บ่คนกับหมา ลองเบิ่งมีบ่ตัวนี้
อืม
มีเสียงเลย
มีเสียง ปลาช่อนปลาช่อน
มีใส่ดอกตัวนี้
อู้
เป็นไง โอ้
โอ้
โอ้ บอนแห้งเลยกำมันอยู่ดิ
โอ้กำขัดด้วย
กำขาดเลยบยกกระจันมาที่เรือป่ะ ยกจันมาเทในเรือ แกมา
อะไรอยู่ มาดู
บักไล่พี่น้อง
ไปดู
เด้ เอาขางมาบักไล่หันขางมาเบิ่งโอ้โหบักไล่ครับ <laughs> เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว โอ้ยดีละครับหมานแล้วมื้อนี้ เอาเขียดไปกินมันบ่กินครับมันมาเข่าเสือนอนกินครับมื้อนี้ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว
หลายอะ
<laughs> บักไล่ครับมื้อนี้ <laughs> มาแล้ว มาแล้วเสียดเอา เอาไปตัวพอมาถึงเบียด <laughs> ไปตัวมานี่ละ มันกินเบ็ดมาสัน
กินเบ็ด
เออนี่ละ ไอ้บอกไปตีมันบอกกัดเนาะ ถือเสือนอนกินเดี๋ยว